เปิดโปรโมชั่นเข้าซื้อหน้าสวนกับต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองซื้อหนึ่งต้นแถมฟรีอีกหนึ่งต้น หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น ต้นทุเรียนหมอนทองต้นเสียบยอดยอดพุ่งสู้แดดระบบรากเดินแข็งแรงพร้อมปลูก สนใจซื้อเดินทางมาได้ที่สวน ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ สาขาหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีครับ หรือต้องการสั่งส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์รถเช่า ได้สองช่องทาง ช่องทางสั่งซื้อที่หนึ่ง ไลน์ แอดกิ่งพันธุ์ทุเรียน ช่องทางสั่งซื้อที่สอง เบอร์แอดมิน ศูนย์ หก สาม หก ห้า เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แอดมินจอน ศูนย์ หก สาม หก ห้า แปด เจ็ด หก ศูนย์ สอง แอดมินใหม่ สอบถามข้อมูลรายละเอียดสายพันธุ์และอื่นๆ โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า คุณคิม สวนเปิดทุกวันเวลา แปดถึงสิบเจ็ด นาฬิกา รู้จักเรามากขึ้นในเว็บไซต์ ทุเรียน ดอทไทย